บ้าน 5 ลักษณะนี้ยิ่งอยู่ก็ยิ่งจน ขัดโชคลาภ ถ้าไม่อยากจนทั้งชีวิตก็ควรรีบแก้ไข 1. ลักษณะบ้านที่ต่ำกว่าถนนหนทาง เพราะลักษณะบ้านแบบนี้มักจะทำให้ได้รับพลังงานได้ไม่เต็มที่ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าบ้านของคุณมีฮวงจุ้ยที่ดีๆอยู่เต็มร้อยแล้ว และถ้าบ้านของคุณดันไปอยู่ต่ำกว่าถนน แบบนี้มันก็กลับกลายเป็นว่าสิ่งดีๆในบ้านของคุณมันจะหายไปครึ่งหนึ่ง และทรัพย์ที่เข้ามามันก็จะหายไปครึ่งหนึ่งเหมือนกัน 2. ลักษณะบ้านที่ประตูหลังบ้านมีหลายบานมากกว่าประตูหน้าบ้าน เพราะตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว บ้านคนเราประตูหลังบ้านนั้น มักจะถือว่าเป็นประตูที่รับทรัพย์เข้ามา นำพาสิ่งดีๆ นำพาทรัพย์สมบัติเข้ามาในบ้าน แต่ถ้าบ้านของคุณมีประตูหลังบ้านหลายบานมากกว่าประตูหน้าบ้านแล้วล่ะก็ แบบนี้จะหมายความได้ว่า ยิ่งทำงานหาเงินได้มากแค่ไหน ยิ่งเข้ามามากเท่าไหร่ ก็จะออกไปมากเท่านั้น บางทีมีรายจ่ายมากจนถึงขั้นติดลบเลยก็มี 3. ลักษณะบ้านที่ห้องน้ำหันไปทางหลังบ้าน เพราะตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ห้องน้ำเขาถือเป็นที่เก็บทรัพย์ แบบนี้ก็หมายความว่า ถ้าคุณทำงานหาเงินมาได้มากแค่ไหน ถ้าลักษณะบ้านคุณเป็นแบบนี้ ต่อให้หาได้เป็นแสนเป็นล้านก็เก็บเงินไม่อยู่ รายจ่ายจะมากกว่ารายรับ เก็บเงินไม่ได้เลย พอคิดจะเก็บเงินก็มีอะไรที่ต้องจ่ายอยู่ตลอด เข้ามาเท่าไหร่ก็จะจ่ายไปจนหมด 4. ลักษณะบ้านที่มีธรณีประตูในบ้าน ไม่ว่าบ้านจะสวยจะดูดีแค่ไหน ในบ้านก็ไม่ควรมีธรณีประตู ไม่ว่าจะเป็นประตูห้องไหนก็ตาม เพราะการที่บ้านของคุณมีธรณีประตูภายในบ้าน มันจะทำให้ทรัพย์ของคุณกระจัดกระจายออกไป ซึ่งก็หมายถึงคุณหาเงินได้มาก มีเงินเข้ามามาก แต่มักจะถูกคนที่ไว้ใจคิดไม่ซื่อ หักหลัง แม้คุณจะทำธุรกิจ ทำงานอะไรก็ตาม ก็มักจะถูกคนที่ไว้ใจหักหลัง ตอนแรกๆก็ทำงานร่วมกันได้ดี แต่พอนานวันเข้าไป ธาตุแท้เขาก็จะแสดงออกมา และในที่สุดเขาก็จะหักหลังคุณ อย่างเช่น เขาอาจจะยืมเงินคุณไปแล้วไม่คืน จากนั้นก็หายไปเลย อะไรประมาณนี้ 5. ลักษณะบ้านที่มีคลองอยู่หลังบ้าน คนที่มีลักษณะบ้านแบบนี้นะ ไม่ว่าบ้านของคุณจะสวยงาม ถูกหลักฮวงจุ้ยแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าที่ตั้งทำเลข้างนอกบ้านนั้น มีคลองอยู่หลังบ้านแล้วก็ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่ เพราะมันจะพัดพาเงินของคุณออกไปจากบ้านของคุณได้ แม้ว่าคุณจะอยากเก็บเงินให้ได้มากๆ แต่ก็จะได้แค่อยากเก็บ แต่คุณจะเก็บมันไม่ได้เลย เพราะมันจะพัดพาสิ่งที่คุณหามาได้ออกไปจากคุณหมดเลย